ดิฉันอายุ สี่สิบสอง ปี โรคประจำตัวมีค่ะ ก็คือความดันโลหิตสูง ถึงตอนนี้เนี่ยความดันปกติแล้วนะคะ แต่ก็ยังต้องกินยาอยู่ค่ะ เคยมีบุตรมาแล้ว สอง คนกับแฟนเก่า ทีนี้เนี่ยแฟนใหม่ก็มีแล้ว หนึ่ง คนด้วยนะคะ ตอนนี้อายุ แปด ขวบ ก็คือสรุปก็แฟนใหม่มี มีลูก หนึ่ง คนด้วย แปด ขวบนะคะ
อืม
อยากมีลูกชายอีกคนนึงเนี่ยจะสามารถมีได้ไหมคะ คือมันไปสัมพันธ์กับโรคความดันที่ต้องกินยาอยู่ไหมคะคุณหมอ สามารถมีบุตรได้ไหมคะ
โอเคค่ะ ก็ถ้าถามว่ามีบุตรได้ไหมนะคะ ยังมีได้อยู่นะคะ ตราบใดที่ผู้หญิงเรานะคะ ยังมีประจำเดือนอยู่นะคะ เป็นประจำนะคะ
ค่ะ
ทุกเดือนนะคะ ก็แสดงว่ายังมีความสามารถที่จะตั้งครรภ์ได้นะคะ
อืม
และยิ่งเรามีโอเคมีมีคู่เนาะมีสามีใช่ไหมคะ แล้วก็มีเพศสัมพันธ์กันสม่ำเสมอเนี่ย สามารถที่จะตั้งครรภ์ได้แน่นอนนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าด้วยความที่เอ่อพอเราอายุมากขึ้นนะคะ ตัวรังไข่เนี่ยมันก็อายุมากตามเราไปด้วยนะคะ การสร้างฮอร์โมนต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนมันก็จะลดลงนะคะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นโอกาสในการที่จะท้องอ่ะอาจจะเอ่อเขาเรียกว่าอาจจะยากกว่าตอนสมัยเราที่แบบเป็นสาวๆละกันนะคะ
อา
แต่ว่ายังสามารถที่จะตั้งครรภ์ได้อยู่นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ในเรื่องของเอ่อโรคประจำตัวนะคะ ในเรื่องของเอ่อโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยเป็นข้อห้ามในการตั้งครรภ์ไหมก็ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นข้อห้ามในการตั้งครรภ์นะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราตั้งครรภ์เนี่ยเราอาจจะต้องไปพบคุณหมอทางอายุรกรรมนะคะ
ค่ะ ความดัน ค่ะ อืม
ที่ดูในเรื่องของความดันของเราด้วยควบคู่กับคุณหมอสูตินรีแพทย์นะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่มาฝากครรภ์นะคะ
ค่ะ
คุณหมอเขาก็จะมีการวัดความดันนะคะ มีการประเมินนะคะ อย่างอื่นอยู่แล้วเนาะในเรื่องของภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราตั้งครรภ์นะ ถ้ารู้ว่ารีบตั้งครรภ์ก็คือให้ไป รีบไปฝากครรภ์เลยนะคะ คุณหมอเขาก็จะได้มีการประเมินนะคะ
ค่ะ
วางแผนการรักษาเนาะ เพราะว่าเอ่ออาจจะต้องมีการดูแลนะคะ อย่างเป็นพิเศษมากกว่าการตั้งครรภ์โดยที่
อืม
เอ่อไม่ได้มีโรคประจำตัวเป็นโรคความดันโลหิตสูงค่ะ